คลิปนี้ครับเป็น Request ปีใหม่ของน้องอัดครับผมเนื่องในวาระดิถีที่มีหลายคนถามกันเข้ามาตลอดเวลาเลยว่า มีพื้นฐานมาจากการเป็นนักมวยไทยนักมวยเทควันโดคาราเต้อะไรที่เกี่ยวกับการต่อยเตะ อยากเริ่มกับ MMA แต่ว่ากลัวในการถูก takedown ลงพื้นไปสู้ท่านอนท่านอนไม่เป็นเริ่มฝึกตอนนี้ก็ไม่รู้จะไงดีกลัวฝึกไม่ทันทำไงดีมีคำแนะนำไหมสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนครับว่าการต่อสู้ในท่านอนของ MMA ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเป็นนักปล้ำที่เก่งที่ต้องเก่งระดับหนึ่งต้องรู้เทคนิคมากพอที่จะมาใช้ได้ แต่ว่าถามว่าต้องเป็นแชมป์อะไรไหมไม่ต้องครับไม่จำเป็นเลย การนอนสู้ใน MMA มันจะมี 3 อย่างหลักๆ ที่ต้องรู้ จริงๆก็ทุกที่นะ แต่ว่าอยากจะเน้นให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือมี 3 อย่าง คือ 3S Stand up Sweep Submit อธิบายไปเลยแล้วกันครับ Stand up ก็คือว่าผมล้มลงไปคู่ต่อสู้ผมยืนอยู่อย่างนี้ท่าหนึ่งที่เรียกว่าได้ผลมากถึงมากที่สุด ใช้บ่อยสุด แต่ต้องฝึกอยู่ดี คือการถีบเขาออกไปครับ พอเขาเข้ามาไล่ต่อยเรา ผมถีบปั้ง แต่ผมไม่ได้ถีบเฉยๆแล้วนอนรอให้เขากลับเข้ามาใหม่ การถีบแล้วยืนขึ้น ก็คือการที่ผมถีบคู่ต่อสู้ให้ลอยออกไป ใช้แรงในการถีบออกแล้วใช้แรงเด้งเนี่ยในการ tactical stand up เดี๋ยวผมทำให้ดูคือยังไงก็ถีบปุ้ง tactical stand up ขึ้นมาพร้อมสู้ทันที อันนี้คือท่าหนึ่งในท่าในการลุกขึ้นยืนที่ง่ายได้ผลและใช้บ่อยที่สุด หลายคนเข้าใจว่าแค่ถีบให้พ้นก็ได้แล้ว แต่ต้องฝึกนี่ต้องฝึกฝึกกันจนขาลากสอง sweep sweep ถ้าแบบเห็นภาพง่ายๆ ก็คือเขาไล่ต่อยผมเหมือนเดิม ผมต้องการกวาดตามชื่อเลย sweep กวาดคือให้เขาล้มลงมาอยู่แล้วผมขึ้นมาอยู่บนแทนเช่นการ sweep ง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นปั้งแล้วผมเอาขึ้นมาอยู่ด้านบนในการต่อสู้จริงมันก็อาจจะไม่แบบไม่ simple ไม่ง่ายขนาดนี้เช่นเพราะเขาเอาเราลงพื้นได้ เขาก็ยอมที่จะเข้ามาอยู่ในการ์ดของเราเลยแล้วก็ไล่ต่อยเราปั้ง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 การ sweep ก็อาจจะซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นเขาทิ้งตัวต่อยหมัดขวามา ผมกันปุ้งทักขวาก็อาจจะแบบเล็งหาช่องล็อกอะไรก็ตาม แต่ผมเลือกที่จะคว้าแขนขาสองข้างพอจะเป็นกรรไกรผมทำการ hip bump sweep ก็คือลุกขึ้นยืนบังขึ้นยากเล็กน้อยพอจะสวิชหรือ hip bump ตั้งแล้วขึ้นมาอยู่บนตั้งเพราะปกติรายการอย่างนี้ใช่ไหมครับหลายครั้งคือเขาต่อยโค้งเข้ามาโค้งมายาวๆเลยปุ๊บพอโค้งมายาวๆปุ๊บเราคว้าได้อย่างนี้ ขึ้น hip bump ไม่สำเร็จ คว้า switching ปุ่มไล่หลังขึ้นมาอยู่บน สุดท้าย submit ก็คือการใส่ท่า submission ทำให้ยอมแพ้ อันนี้ก็ simple ง่ายๆ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขามาไล่ต่อยเราปั๊ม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 จะคว้าแขนได้โง่ๆอย่างนี้เลยป้องดันหน้า armbar ไม่สำเร็จอะ omoplata ก็ได้ขึ้นมายืนหักแขน ถ้าเราเป็นนักสู้ที่มีพื้นฐานมาจากสาย striking ต่อยเตะเราอาจจะไม่อยากลงไปนอนสู้มากนักไอตัว sweep กับ submit เนี่ยเราอาจจะไม่เน้นเท่าการ stand up เพราะว่าเราไม่อยากสู้ในท่านอนเรื่องอะไรจะไปเชื้อเชิญเขาลงไปเล่นท่านอนคำพูดจริงๆผมได้มาจากไบรอันฮอลครับเป็นหนึ่งในเทพท่านอนของ MMA ใน UFC ผมถามเขากับปากกับตัวผมเองเลยแหละเขาบอกว่าถ้าเราไม่ใช่สายท่านอน เทคนิคที่เราเลือกใช้ก็อย่าไปเลือกท่าที่มันเชื้อเชิญให้เขาเล่นท่านอนกับเรา เลือกเทคนิคที่มันขับไล่เขาออกไป เพราะอยากจะยืนกลับขึ้นมาต่อสู้ใหม่ ดังนั้นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ในการเลือก รูปแบบกลยุทธ์ก็อาจจะเป็น stand up มากกว่า sweep และ submission แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องสนใจ sweep submission เลย การทำ sweep submission มันก็นำไปสู่การ stand up ได้ เช่น เคยทำในคลิปก่อนๆไปแล้ว แต่ว่าอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งทำ armbar แวมรู้ทันดึงมือหนีไป การที่เขาดึงมือหนีไม่หมายความว่าผมเสียท่า armbar ครับ มันนำไปสู่การที่ผมสามารถจะลุกได้ ทาดา จะ hip bump sweep เขารู้ทัน เพราะว่าทันทีผมเริ่มจะ sweep เขาก็ต้องมีการโพสต์มือเพื่อรักษา balance ไม่ให้ผมปัดเขาไปด้านนู้นได้ ผมไม่ดึงดันในการดึงแขนเขาเข้ามา โอ้ ไม่ไปหรอครับ เห็นเข่าผมไหม ยืน <laughs> เป็นต้น ทุกอย่างมันลิงก์กับไปมาได้ใน 3 กลไกนี้ เราเลือกเองว่าจะเล่นแบบไหน แล้วถ้าโดน takedown ไปแล้วล่ะ ถ้าเราไม่อยากที่จะนอนสู้กับเขาเราจะหนียังไงดี กฎมีข้อเดียวครับ ใช้หัวครับ ใช้หัวยังไง เพราะว่าทันทีเขา takedown เราเข้ามา เมื่อเขาเอาเราลงพื้นได้แน่นอนเราไม่อยากไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าอันตราย เช่น mount back north south สามตำแหน่งนี้ก็คืออันตรายแล้ว สมมติผมโดนเอาลงพื้นมา อาจจะนั่งคร่อมมาเช่นเมาส์ที่เห็นภาพบ่อยๆคือนั่งคร่อมแล้วต่อยต่อยต่อย ไม่ดีแน่นอนอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงปุ๊บทันทีที่ลงพื้นมาผมพยายามสร้างหลังคาก็คือศอกเข่าติดกันปุ๊บถ้าอาจจะขึ้นมาเมาส์ อาจจะยากหน่อยใช่ไหมถ้าเกิดจะไป north south วนไปข้างบน ก็อาจจะยากหน่อยวน north south เห็นไหมก็อาจจะยากหน่อยเช่นเดียวกันเพราะว่ามีหลังคากั้นอยู่ แต่เทคนิคแต่ว่าตำแหน่งหนึ่งที่มันเข้าได้ง่ายหน่อยก็คือ side control ครับตอนผมมีหลังคายังไงก็ตามจับแน่นยังไงก็ตามเขาสามารถที่จะแกะแกะแกะแบะ ไปสู่ side control ก่อน แล้ว mount หรือ north south ก็อาจจะตามมาหลังจากนี้ ดังนั้นหลายต่อหลายครั้งเราแก้ที่ side control ก่อน ยังไม่นับว่าเมื่อ take down ทั้งหลายเช่นโอบเอวทุ่มลงมาปั้ง มันจะจบอยู่ที่ side control คือด้านข้าง หรือรวบขารวบสมมติรวบขาลงมาแล้ว อะไรก็ตาม ปุ้งมันก็จะจบมาประมาณ side control ก่อนเสมอ ดังนั้น เลือกได้เราบังคับให้เกมมันไปอยู่แถว side control ก่อน แต่ เราก็ไม่อยากจะแก้ที่ side control ที่สมบูรณ์ สมบูรณ์หมายความว่ามือนี้เป็น underhook มือนี้เป็น cross face มา cross face ปั๊บ เป็น underhook cross face อันนี้คือ side control ที่สมบูรณ์ไม่ดีครับเหนื่อยครับอ่ะกลับไปใหม่ ดังนั้นเราจะแก้ที่ตำแหน่งที่กำลังจะเต็ม side control ครับเมื่อเขา takedown ลงมาอะไรก็ตาม นั่งขึ้นมาก่อน นั่งขึ้นมาบนศอกให้ได้ก่อน มันจะอยู่ในภาวะ พับเพียบพับเพียบหน่อยหนึ่งแน่นอนตำแหน่งนี้ที่เมื่อกี้บอกว่า ใช้หัวครับหาหัวให้เจอก่อน ถ้าตำแหน่งที่เขากอดเราได้ ไม่ว่าจะเป็นจากตอนยืนหรือลงมาที่พื้นแล้ว ถ้าคู่ต่อสู้ของผมสามารถที่จะเอาหัวติดตัวผมไว้ หูฟังเสียงหัวใจผมได้เคยพูดไปแล้วการ takedown ใช่ไหมหูฟังเสียงหัวใจ มือสองข้างรัดติดเข้ามา แข็งแรงครับ ผมพยายามหนีแน่นๆเลยแน่นเท่าที่อยากจะให้แน่น แค่จะหมุนยังยากเลยครับ เพราะว่าทุกอย่างมันหนีบเข้าหากัน กล้ามเนื้อเขาแข็งแรง แต่ทันทีที่ผมเริ่มยุ่งกับหัวของเขา ล็อกได้อยู่สิครับ ไหวไหมครับ อันนั้นกว่านี้เลยไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงเลย เชื่อ เป็นการแก้ที่โง่มากแต่ได้ผลนะเอาไปเล่นไปเหตุครับ เพราะว่าต้องทำตามก็ได้ครับถ้ากอดแขนกอดอกตัวแน่นๆแล้วหนีบหัวเข้ามากล้ามเนื้อบ่าของเรามันติด protect เข้าหากันมัน แข็งแรงมาก คือถ้าตราบใดที่หัวยังติดตัวอยู่ แก้ยากมาก แต่เมื่อไหร่ที่หัวถูกแยกออก บ่ามันแยกออกจากกันกล้ามเนื้อต่างๆมันไม่เกาะเป็นก้อนเดียว ตรงนั้นแหละความสามารถในการป้องกันของเราจะมามากขึ้น ทันทีที่เขาเข้ามา take down เราเข้ามา ถ้าเราสามารถเด้งขึ้นมาปุ้ง เราสร้าง space ได้ ถ้าเราสามารถที่จะดันหัว ดันหน้าดันหัวครับ ให้เขามองไปทางอื่น ดันสุดแขนได้ทำเลยครับ เพราะทันทีดันสุดแขนได้เรามีช่องแล้วก็ลุกขึ้นยืนได้ การลุกขึ้นยืน แน่นอน ข้อผิดพลาดอันหนึ่งก็คือเมื่อลุกขึ้นมาหลายต่อหลายคนพอเขากอดปุ๊บเราจะตั้งขึ้นมาที่ศอกก่อนตาม basic ก็คือเริ่มที่ศอกก่อน เพื่อที่จะไปสู่มือ แต่หลายคนอยู่ที่ศอก ต่อให้มีดันหัว แต่อยู่ที่ศอกอย่างนี้ไม่ไปไหนต่อเราก็จะเจอภาวะขบิบครับ ถอยนิดหนึ่งปุ๊บก็คือมือขวาคว้าข้อมือขวาขวาก่อนรีบไป มือขวาคว้าข้อมือ มือซ้ายล้วงดึงมาหามือซ้ายปุ่ม Dagestani handcuff หรือว่า wrist control ไม่ดีแน่นอนถูกไหมดังนั้นอย่าอยู่ตรงนี้นานต่อถ้ามีหัวปุ๊บ อยู่บนมือ มันจะเป็นทรงพีระมิดเป็นสามเหลี่ยมแข็งแรงขึ้นมาก นี่คือสิ่งที่สองที่ต้องการ แขนตึงข้างที่หนึ่ง แขนตึงข้างที่สองตึงได้แค่ไหนก็ตามขอให้ตึงมากที่สุด อันที่สามครับคือการลุกขึ้นยืนเมื่อกี้ tactical stand up ทำให้ดูไปแล้ว คือการถอยขาล่างไปอยู่ด้านหลัง คราวนี้ผมยังไม่พยายามดิฟสองขาออกพร้อมกันเพราะว่าสองขาติดกันมันก็จะหนากว้างสามารถที่จะกอดขาเอาไว้ไม่ยอมให้ผมไปไหนได้ ผมก็เลยใช้ขานี้เป็นตัวเป็นโล่สู้ไว้ก่อน แต่ซ่อนขาล่างออกไปแวบ ตั้งตัวขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้วิธีแก้เลยคนชอบครับ บางทีถ้าชอบรอๆรู้ๆหน่อย ก็จะมีอะไรอย่างนี้ แต่ทันทีที่เราตั้งเป็นโครงสร้างของการ tactical stand up ได้มีช่องในการหนีมากขึ้นเยอะเลย ที่เขาเข้ามา take down อะไรก็ตามปุ๊บเบาขึ้นมาก่อนปุ้งยุ่งกับหัว ถ้าไม่สามารถดันหัวให้ห่างตัวได้ ผมเลือกใช้การ ทำมืออาจารย์ยิบยงชุนอย่างนี้ สอดเข้าไปที่ช่วงซอกคอปั้มเหตุผลเพราะว่า 1 มีเนื้อที่ในการป้องกันมากกว่า 2 เมื่อทำท่าเป็นหุ่นไล่กาแบบนี้ เราใช้โครงสร้างกระดูกของตัว แบกน้ำหนักของเขาเราแข็งแรงขึ้น พอเราอยู่ในท่านี้ได้ปุ๊บพยายามถอยหนี ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตาม สู้เท่าที่ไหวหาคู่ต่อสู้แน่นอนเมื่อเขาถูกดันเขาอยากวนไปหาหลังเรา แต่ทันทีเขาวนไปครับ เราสามารถที่จะหันก้น เพื่อมองหน้าเขา เราเริ่มสู้เริ่มถีบ sweep stand up submit อะไรก็ได้ ถ้าเรามั่นใจตัวเองมากกว่านั้น พอเขาเริ่มหันไปหาหลังเราปุ้มอาจจะคว้า ผมคว้าปุ๊บ ไปอยู่ในท่าอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ก็ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าทำ option นี้มีความเสี่ยงนะครับ แต่ก็ ทำให้เห็นได้ว่าเขาต้องหยุดการที่จะ pin หรือว่ากดเอาเราไว้กับตำแหน่งนี้แล้ว ทันทีที่เราโพสต์ขึ้นมา สร้างช่องตรงนี้ขึ้น เขาจะไม่สามารถที่อยู่ตรงนี้ได้เขาต้องวนไปทางหลังหรือไปทางใดก็ตาม เป็นช่องให้เราสามารถที่จะสู้ แล้วก็ปรับตำแหน่งต่างๆ ท่านที่เกิดไม่ออกจำอะไรไม่ได้ มีแค่ข้อเดียวครับ key มันเลย มองหัวเขาให้เห็น พอเขาเข้ามา takedown ไม่หัวอยู่ข้างไหนก็ตามครับ ถ้าผมมองหัวไม่เห็น ผมยังดันหัวได้อยู่ แต่แน่นอนแหละว่ามันก็ต้องใช้ความสามารถเยอะพอสมควรในการดันออกซึ่งยาก หลายต่อหลายครั้งที่เราจบลงในตำแหน่งท่านี้ ผมมองหัวเขาไม่เห็น ผมเริ่มจากการดันหัวเหมือนเดิมครับเพราะยังไงก็ต้องให้หัวอยู่ห่างตัวไว้ก่อน ดันเพื่อที่จะขยับเอว ฟับ แล้วมาอยู่ในข้างที่ผมมองหัวเขาเห็น ฟังชีวิตจะง่ายขึ้นเพราะเรามองเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่ ดังนั้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อให้มือผมไม่อยู่อย่างนี้เลย ผมมองหัวให้เห็นก่อน ไม่ใช้มือช่วยเลย พยายาม ลุกให้ได้ เห็นไหมไม่ใช่มือเลย แต่ถ้ามองหัวไม่เห็น ชีวิตก็จะยากขึ้นนิดนึงก่อนไว้เลยนะครับ มองหัวไม่เห็น ก็จะเหนื่อยๆนิดนึงต้องใช้ความสามารถเยอะขึ้น เทียบกับ ด้านที่เห็นหัวเขา ตัว takedown ถ้าหัวเขาติดตัวเราไม่ได้ โอกาสการที่จะกอดเราให้อยู่ หรือ takedown เราได้ผลยากมาก เพราะว่าการ takedown ไม่ใช่การทุ่มสวยๆครับ การ takedown คือการพาลงพื้น เราได้ตำแหน่งที่ดี ถ้าเขาเอาเราลงพื้น แต่คุมเราไม่อยู่การ takedown นั้นเสียเปล่า เขาเหนื่อยเอง ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นเป็นแชมป์การปล้ำอะไร แต่ความรู้เหล่านี้เรารู้มากพอที่จะ เอาไปใช้ได้ รู้เทคนิคมากพอรู้ทักษะมากพอ เอาไปใช้อย่างถูกต้อง ก็ต่อยไปได้ ง่ายขึ้น นั่นแหละครับ คำถามดีครับ สวัสดีปีใหม่ฮะ <laughs>